สวัสดีครับ พบกับผม Sport Day by BN อีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน คราวนี้ก็กลับมาพูดถึงกันเลยในการแข่งขันวอลเลย์บอลที่ใกล้จะมาถึงกันแล้ว นั่นก็คือ วอลเลย์บอล AVC คัพทีมชาย จัดขึ้นที่นครปฐม ระหว่างวันที่ 7 ถึง 14 สิงหาคมนี้ ซึ่งทราบข่าวว่าทีมชาติจีน ในครั้งนี้พวกเขาส่งชุดใหญ่เนชั่นลีกมากันเลยครับ อีกทั้งทีมออสเตรเลียก็ส่งชุดเนชั่นลีกมาเช่นกัน สำหรับทีมชาติญี่ปุ่นเห็นว่าอาจจะเป็นชุด B ในส่วนไต้หวัน อิหร่าน และเกาหลีใต้ ยังไม่ทราบรายชื่อนะครับ แต่คาดการณ์ว่าแต่ละทีมต้องส่งชุดที่ดีที่สุดมาแข่งขัน เพื่อเตรียมความพร้อมในศึกชิงแชมป์โลกต่อไป ดังนั้นการันตีความมันกันได้เลยครับ ในส่วนโปรแกรมการแข่งขันของหนุ่มไทยมีดังนี้ครับ วันที่ 7 สิงหาคม เวลา 15 นาฬิกาฮ่องกงพบไทย วันที่ 9 สิงหาคม เวลา 15 นาฬิกาไทยพบเกาหลีใต้ ทุกท่านสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV กดหมายเลข 36 ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ